ทุกคนชอบกินปลาไหลกันไหมครับ และในวันนี้ผมก็มาหาปลาไหลในท้องทุ่งกันนะครับ และหมายในวันนี้ก็จะเป็นคลองหลอดเล็ก ๆ ตามข้างนาแบบนี้เลยนะครับ เดินกันไปแล้วก็ก้มๆเงยๆสำรวจหารูปลาไหลกันไปเรื่อยๆนะ แล้วถ้าสังเกตเห็นแล้วเนี่ยเราก็ใช้มือนะครับค่อยๆแหวกดินเพื่อเปิดช่องให้กว้างขึ้นนะ แล้วก็ล้วงลงไปนะครับดูว่ารูเนี่ยมันตันหรือเปล่านะ แล้วถ้าตรงไหนมั่นใจว่ามีตัวแน่ๆเนี่ยก็เกี่ยวไส้เดือนนะครับ ตัวเบ็ดที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ สิบ แล้วก็สาย พี อี เบอร์ร้อยนะครับหย่อนลงไปนะ แล้วมาในจุดนี้ปลาไหลก็ดึงสายลงไปแล้วนะครับ ผมก็ดึงสายขึ้นมาเลยนะ ปลาไหลเนี่ยมันคายไส้เดือนของเราไปซะก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะ ปลาไหลคายเหยื่อไปซะก่อนนะครับ ไม่ได้ตัวไป สอง จุดแล้วนะ จากการคาดเดาก็น่าจะเป็นปลาไหลตัวเล็กนะครับที่มันกินเหยื่อไม่เข้านะ แล้วก็มาในจุดตรงนี้นะครับ ปลาไหลเนี่ยดึงสายตึงแล้วนะ ผมก็ค่อยๆเช็คสายนะครับ แล้วก็ทำการกระตุกเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ติดแน่นอนนะ ปลาไหลตัวนี้ก็ถือว่าแรงดีใช้ได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆล้างค่อยๆดึงไปเรื่อยๆนะครับ และทุกคนดูนะปลาไหลมันเด้งขึ้นมาอัตโนมัติเลยนะครับ และไซส์ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เป็นตัวแรกของวันเลยนะ และในจุดนี้ก็ให้น้องเป็นคนดึงขึ้นนะครับ ตัวนี้ดึงค่อนข้างที่จะง่ายดายเลยนะครับ ไม่ค่อยสู้มือเลยนะ แน่นอนแล้วว่าตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวใหญ่เลยนะครับ ค่อยๆขึ้นมาแบบง่ายๆแบบนี้เลยนะ แต่ถึงแม้ว่าตัวเนี่ยมันจะไม่ใหญ่นะครับ แต่ถึงยังไงเราก็ต้องเก็บอยู่ดีนะ เพราะว่าพวกปลาไหลเนี่ยมันจะกินเหยื่อค่อนข้างที่จะลึกนะครับ